อะไรเราให้สัมภาษณ์เรื่องการเมืองใช่ไหม ไป ไปแล้วนะสามสองหนึ่งอ่ะมาภาคที่สองได้เลิกแล้วเป็นไงบ้างครับต้องเตวันนี้ดีใจไหม
ครับ ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นแล้วก็ กลัวกลัวมากๆเลย ตื่นเต้นจนไปตัดผมตัวเองครับ ไม่มีที่ลง <laughs> ก็ ก็อยากให้ให้ให้ไปดูก่อนครับ เหมือนเดิมครับ ไม่อย่าคาดหวังกับกับกับหนังของเราเลยคือผมทำเต็มที่แล้วครับพวกเราทำเต็มที่แล้ว
อันนี้เรื่องจริงไหมเครียดจนไปตัดผมเลยเหรอ
ไม่ได้เครียดครับ ตื่นเต้น
ตื่นเต้นแล้วมันแบบมันทำอะไรไม่ถูก
ใช่ ไม่มีที่ลงครับใช่ใช่ตัดเลยครับ
ตัดผมซะเลย เออเป็นทางออกใหม่เออ
ครับ
มันหายเหนื่อยไหมครับเพราะว่าเห็นว่า ภาคเนี้ยถ่ายทำนานมาก แล้วก็มีอุปสรรคเยอะมาก
อืม
มัน วันนี้แหละครับ มันจะรู้ว่าหายเหนื่อยหรือไม่หายเหนื่อย ก็ก็จริง ๆ ก็แบบก็มีความสุขในตอนทำงานแล้วก็ก็โอเคแล้วครับคือแบบทุกคนที่ถามมาก็แบบพยายามทำให้เหมือนมามาทำงานเหมือนเรามาเล่นกับเพื่อนมาอยู่ในครอบครัวอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทุกคนมีความสุขผมโอเคแล้ว
เออวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ ตาต้าตาต้าวันนี้เป็นยังไง เป็นยังไงคะหนังมันสำเร็จแล้วมันไม่มีปัญหาเลยแล้ว
ก็รู้สึกดีใจอะไรเนี่ย <laughs> รู้รู้สึกดีใจครับมวลครับที่ได้เห็นงานกับหมู่จะบอกกันทุกเทื่อเลยว่า
เออ
ถ้าเราอะทำงานกันแบบมีความสุข ผมเชื่อว่าคนที่ได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้จะมีความสุขตาม
เออ
จริงๆครับแล้วเราก็มีความสุขกันอย่างเดียวเลยครับไม่ทำอะไรกันเลย <laughs> สุขมาก
ตอนนี้คือแบบเป็นหมู่กันคือเก่า
ใช่ ใช่ครับแล้วก็เหมือนที่ต้องเตต่อไปครับ
เออ
ความยากคืออย่างที่ทุกคนทราบกันดีคือทั้งพี่ดงเด้งทั้งพี่เน็กก็เกิดอุบัติเหตุอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราทุกคนก็ใช้คำว่า ตื่นตระหนกเลย เพราะว่าเอาในตอนนี้ไอเอาในตอนนี้ แต่เขาแก้สถานการณ์ได้ดีมากเลยครับ
อืม
เขา เอาดงเด้งคนที่เจ็ด
เออ
ไกล
เดี๋ยวไปรอดูครับผม ครับก็สนุกครับ
ทีนี้หลังอวตาร
ใช่ใช่ครับ มี stand-in ด้วย
มีมีเกือบถอดใจระหว่างทางใช่ไหมต้องเต
ใช่ครับ
ตอนนี้มันเจอปัญหาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
คือมัน มันก็ไม่รู้ว่าจะไปยังไงต่อ เพราะว่าแบบ มันถ่ายไม่ได้อยู่แล้ว ไม่รู้ว่าจะจะอาการจะดีขึ้นไหมอาการจะหายกลับมาใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วก็เราจะได้ถ่ายต่อหรือเปล่าอย่างเงี้ยแล้วก็พอ พอได้มีเวลาอยู่กับตัวเองก็เลยไปแก้บท แล้วก็ทำให้ให้บทที่แก้กลับกลายเป็นบทที่เราชอบมาก ๆกว่ากว่าเดิมอีก
อ๋อ
ถ่ายไปด้วยแก้ไปด้วย
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
เหรอ แล้วทำไมภาคนี้ถึงเลือกเป็นโจกี้กับน้องอุ้ม
คือ ไม่ต้องเป็นไม่ต้องเป็นภาคนี้ก็ได้ครับ คือผมอยากมีหนังสักเรื่องแล้วอยากให้ให้เพื่อนผมมาเล่นด้วยให้
อ่า
ให้คนที่เราติดตามแล้วแบบชื่นชมความสามารถเขามาเล่นด้วยอย่างเงี้ยครับมันมันน่าจะมันน่าจะง่ายแล้วก็น่าจะมีความสุขในการถ่ายทำอย่างเงี้ยครับมันมันแค่นั้นเลยอย่างเงี้ยครับ
เออ โจอี้นะครับหนังเป็นพระเอกหนังเรื่องแรก
ครับ
เออเป็นไงครับ
โอ้ทีแรกก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นแต่ว่าพอไปถึงสถานการณ์จริงแล้วได้พี่ๆที่เป็น เขาเป็นอยู่ในจักรวาลไทยบ้านอยู่แล้วก็ช่วยแบบส่งในซีนต่างๆแล้วก็พี่ต้องเตก็
เออ
แนะนำต่างๆก็ผมก็เลยมันก็เลยอย่างว่าครับมันไม่เหมือนไปถ่ายหนังอ่ะมันเหมือนไปเจอเพื่อนแล้วเราก็รู้สึกสบายใจแล้ว มันมันก็ออกมาพอพองานมันรู้สึกสบายใจที่จะทำมันออกมาดีมากๆผมผมก็เลยแบบเออมันไปก็ไปได้แต่ก็แต่ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรครับเขาเพื่อนยังก่อน
เอออีหยังล่ะ
แบบแบบว่าแบบมันก็ท้าทาย
อ่า
ท้าทายแต่ก็รู้สึกว่า เราเราอยากชนะใจตัวเองด้วยแล้วก็ผมผมก็พอพอไปเล่นเรื่อยๆจนร่วมงานกับพี่ต้องเราเห็นถึงความทุ่มเทของพี่ทีมงานเห็นพี่ต้องเตผมบอกเลยอยากอยากบอกว่าแบบเออเรื่องนี้เรา เรามาแบบลุยไปด้วยกันจะยังไงก็แล้วแต่ผมผมเต็มเรื่องนี้ผม ขอแบบทำให้เต็มที่เพื่อแบบเพื่อเพื่อทีมที่ที่ทำด้วยกันตลอด
เออ
สุดๆครับ
ให้ความให้ความน่าดูเท่าไหร่เราถ่ายทำเองไปแล้ว
ผมเนี่ยเป็นแฟนไทยบ้านมาตั้งแต่ผมดูทุกภาคดูทุกภาคแล้วผมรู้แล้วพอได้เล่นจริงผมผมบอกเลยว่าเรื่องนี้ผมก็สนุกเลยครับ
เออ
พอสนุกอาจารย์ผมบอกผมบอกว่าเป็น
ครับครับ
กลายเป็นชอบงานแสดงไปเลยไหมพี่โจ
ชอบครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็ใช้พลังงานเยอะเหมือนกัน ผมก็เลยบอกคุยกับพี่พี่ตาต้าอยู่ว่า มันผม
ผมถามผมถามเขาว่าถ้ามีหนังติดต่อเจ้าเล่นอีกไหม
ผมบอกว่าไม่ เพราะว่าเรื่องนี้ผมใช้พลังงานเยอะมากใช้ใช้พลังงานเยอะมากแล้วแบบเออแบบ คือเนี่ยครับมันมันก็เลยแบบเอ้ยขอขอปีนี้ขอพักเรื่องการแสดงก่อนขอแบบลุยลุยงานเพลงแบบลุยแบบคอนเสิร์ต เตรียมเตรียมอัลบั้มใหม่ก่อนดีกว่าอะไรแบบนี้
เออน้องอุ้มล่ะคะ
ก็เป็นต้องบอกว่าอุ้มเป็นแฟนไทยบ้านอยู่แล้วอุ้มดูมาเหมือนกันแล้วก็ดูสัปเหร่อภาคแรกด้วยแล้วพอรู้ว่าแบบเราจะได้อยู่ในสัปเหร่อ2ก็ดีใจมากๆแล้วการทำงานกับทีมไทยบ้านก็แบบสนุกมากเหมือนเขาคือเขาเหมือนแบบอยู่กันเหมือนเพื่อนอ่ะเราก็เข้าไปก็เหมือนได้เพื่อนเพิ่มค่ะ รู้สึกว่า happy ทำงานสนุกดี
ต้องเตรียมมือรับมือความดังไงภาคแรกเขาทำไว้เจ็ดร้อยล้านแล้วอะ อุ้ม
ฮะ
เราจะต้องเตรียมรับมือกับความดังชื่อเสียงมันยังไงฮะภาคแรกเขาทำไปเยอะเลย
เดี๋ยว ตื่นเต้นมากเลยอ่ะตื่นเต้นมากเพราะว่าภาคแรกเขาแบบรายได้แบบถล่มทลายมากแล้วเราก็หนึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดร้อยล้านนั้นพาที่บ้านไปดูด้วยตอนนั้น
เออ
ก็สำหรับภาคนี้ มันยังยังรับมือไม่ถูกเลยกับว่าเออเราตื่นเต้นในในวันนี้เราก็อยากดูไปพร้อมๆทุกคนเหมือนกันว่าว่ากระแสตอบรับจะเป็นยังไง
feedback ที่เข้ามาพร้อมรับช่องทางเลยไหมคะน้องเต
ครับ ด่าได้เหมือนเดิมครับ ถ้าด่าแรงผมก็ด่าขึ้นเหมือนเดิมครับ
เอาด่ายังไงเอาขอบเขตยังไงเราให้วิจารณ์ยังไงได้บ้าง
วิจารณ์ได้เต็มที่ครับวิจารณ์ได้เต็มที่ครับคนคนไทยแบบคอมเมนต์อิสระอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับไม่ไม่ได้แบบไม่ได้มีกรอบไม่ได้ห้ามเลยครับคอมเมนต์ได้เต็มที่ครับหนังดีไม่ดีด่าได้เต็มที่เลยครับ
แต่ถ้าด่าแรงล่ะ
ด่าแรงก็ ก็ด่าคืนแค่นั้นครับแต่แต่ก็แบบ ก็ไปดูก่อนครับคือที่แน่ๆคือแบบอย่าอย่าอย่าด่าตามเพื่อนครับเอออย่าด่าตามกันไปดูก่อนครับไปดูมันไม่ดียังไงพี่ด่าได้พวกผมได้เต็มที่อยู่แล้วอย่างเงี้ยครับครับ
คิดว่าจะมีภาคสามต่อไปเลยไหมครับ
อ่าถ้า ถ้าถ้ามีเงินทำต่อครับก็ก็เรื่อยๆครับ
แต่ยังไม่ได้วางใช่ไหมยังไม่ได้วางบนเรื่องอะไรเลย
ยังครับมันมีเรื่องไทยบ้านภาคสามอีกด้วยครับที่กำลังทำอยู่
คาดหวังกันยังไงบ้างครับแต่ละคน ตัวตัวนี้ก็ได้อะ คาดหวังยังไงบ้างกับหนังเรื่องนี้
ผมก็ผม ก็ใจจริงก็อยากให้มันแบบทะลุหลายๆล้านเพื่อแบบเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน แบบหลายๆร้อยล้านไปเลยแบบ ผมยังคิดว่าคิดว่า อยากส่งไปถึงใจคนเลยครับ ก็เอาเหมือนพี่ต้องเตซอยกันนะซอยบอกว่าจริง
เขาก็อยากส่งไปถึงใจคนเลยครับ
คนจังหวัดคนจังหวัดเมื่อไหร่ติ
น้ำเด้งน้ำเด้ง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  ไปดงไปดงไปดง อ่า
โอ้ยัง
เบาไปเลย
บอกไปโหลดบอกอย่างบอกไปโหลด
ครับผมกับฝากหนังเรื่องนี้นะครับผมกับ จักรวาลไทยบ้านก็เดินทางมาหลายปีแล้วนะครับ ปีเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งในเส้นทางจักรวาลไทยบ้านนะครับผมกับว่าอยากให้ขาดเรื่องใดไปเรื่องหนึ่งนะครับผมยังอยากให้ติดตามแล้วก็รับชม เพื่อจะ เบิ่งเฮาภาคต่อไปนะครับการดำเนินเรื่องของเฮานะครับผมฝากทุกคนนำครับผมครับ
เนี่ยสองคนจะฝากสามคนเลยฝั่งนี้อ่ะ ฝากเลยฝากหนังเลยครับลูกฝากหนัง
ก็ ผมอยากจะใช้คำว่าอย่าเพิ่งเชื่อใครจนกว่าจะได้ดูด้วยตาตัวเองครับ ก็ผมอยากจะฝากก็ผมอยากจะฝาก ครับ ครับผมอยากจะฝากทุกคนนะครับก็อย่าเพิ่งเชื่อใครจนกว่าจะได้ไปสัมผัสด้วยตัวตัวเองครับฝากด้วยครับสัปเหร่อสองครับครับ
แค่นี้เนาะ
ถ้าจะด่าต้องด่าด้วยตาตัวเองถูกไหมเออนี่แหละวันนี้เดี๋ยวรู้กัน
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณพี่ๆครับ
อินเสิร์ตเสิร์ตอ่ะ นะ เอาเตะโจอี้โจอี้